สวัสดีครับ เพื่อนๆ ทุกคนนะครับ พี่น้องไกลๆ นะครับ ทั้งในและต่างประเทศนะครับ <coughs> วันนี้ก็ได้เวลาเหมือนเดิมนะครับ ที่เดิม ก็คือไปดูลอบดักปลานะครับ ยามลอบดักปลาได้เวลาแล้วนะครับ นะครับ สวัสดีตอนเช้านะครับ นี่ครับ บรรยากาศตอนเช้าๆ นี่ครับ ตอนเช้านี้น้ำหมอกเยอะมากครับ นี่ครับ กลางทุ่งนาครับ เป็นทุ่งนานี่ครับ นี่ครับ อันนี้เขาไถนะครับ เกี่ยวข้าวเขาก็ไถ จะทำปลูกมะเขือเทศนะครับ นี่ครับ จะปลูกมะเขือเทศ ขายเป็นลูกนะครับ ขายมะเขือเทศ ไปทำซอส ซอสมะเขือเทศนะครับ นี่ครับ นี่ครับ เมื่อวานนี้ผมได้ซื้อลอบมาเพิ่มนะครับ วานนี้ผมได้ลอบมาเพิ่มสองหลังนะครับ แต่ว่าแบบใหม่นะครับ เขาเรียกว่าอะไรนะ ลอบซิ่ง ซ้ายขวาครับ ทางเข้าซ้ายขวานะครับ ปลาเยอะอยู่นะครับ ปลาช่อนนะครับ ปลาช่อนตัวเล็กๆ นี่ครับ อันตรายด้วยครับ อันตรายโทรศัพท์ โทรศัพท์ตกน้ำ <laughs> ถ่ายลงคลิปให้เพื่อนๆ ดูนะ นี่อีกหลังหนึ่งครับ เข้าไหมครับ แบบนี้ไม่ค่อยเข้านะครับ ใส่ทิ้งไว้ครับ เผื่อมันเข้า นี่ครับ รอบซิ่ง นี่ ซ้ายขวานะครับ หนูเข้าไหมครับ นี่ครับ ไม่เข้านะครับ ตัวนี้ไม่ถูก ไปดูหลังถัดไปครับ นี่ถูกปลากระดี ปลากระดีสามตัวนะครับ เอาไว้ก่อน เดี๋ยวมาดูหลังถัดไปครับ เอาปลากระดีก่อนนะครับ เนี่ยครับ นี่ครับ ปลากระดีครับ เอาออกครับ ไม่ปล่อยครับ ปล่อยให้ปลาช่อนกิน ผมเลี้ยงปลาช่อนเยอะ นี่ครับ นี่ครับ เดี๋ยวมันออกครับ ออกแล้ว <laughs> ออกแล้วครับ ออกแล้วครับเพื่อนๆ ออกสองตัว ตัวเล็กเกิน ใส่ไว้ตรงนี้ ใส่ใหม่ครับ ดูหลังถัดไปครับ หลังถัดไปนะครับ ตัวนี้เข้าครับ ไม่ถูกนะครับ อันนี้ก็ไม่ถูก น้ำยังเยอะครับ ถ้าน้ำลดกว่านี้ก็จะถูกอยู่นะครับ น้ำมันเยอะ ปลามันไปทุกที่ครับ อันนี้หนูกัดครับ หนูกัดลอบผม ลอบก็ขาด มีแต่หอยครับ นี่ครับ นี่ครับ ไม่ถูกนะครับวันนี้ มีปลาอยู่ครับ แต่มันไม่เข้าครับผม ปลาช่อนเยอะอยู่ นี่ครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับ ถ้าคลิปถูกใจ ว่าไม่ถูกปลานะครับวันนี้ น้ำยังไหลอยู่ครับ นี่ครับ เมื่อวานนี้ก็ถูกครับ เมื่อวานนี้ได้ปลาช่อนหนึ่งตัวนะครับ เมื่อวานนี้ นี่ครับ คลิปนี้จบแค่นี้นะครับ คลิปหน้าก็เจอกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ